สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่องจารอ๊อด สายจ๊กครับผม วันนี้เป็นวันที่ 28 เดือน 12 2022 นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันทำงานสุดท้ายของผมนะฮะ พรุ่งนี้ก็หยุดนะครับผม แต่ว่าทีมงานเสี่ยโบ๊ทเนี่ยยังไม่หยุดนะครับ ทีมงานเสี่ยโบ๊ทก็จะทำถึงนู่นแหละครับ น่าจะทำถึงวันที่ 1 มั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามีคนขับแมคโครนะครับ มีคนขับแมคโครสำรองไว้อยู่ <coughs> เป็นหนุ่มโสดขาเดียวนะฮะ เป็นหนุ่มโสดขาเดียวนะครับ เอาไว้สแปร์รอนะฮะ หรือว่าโชเฟอร์รถไถประจำทีมงานเสี่ยโบ๊ทนะครับ นี่ก็เป็นคนขับแมคโครอีกคนหนึ่งนะครับ ช่วงที่ผมไม่อยู่เขาก็ขับแทนนะครับ ช่วงที่ผมขับเขาก็ขับรถไถนะครับ ก็จะทำการเดินทางนะครับพรุ่งนี้ เดินทางหลายจังหวัดอยู่นะครับ อันดับแรกก็นู่นแหละครับ อุบลราชธานี น่าจะได้วิ่งเส้นยโสหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ จากหนองบัวไปไม่รู้กี่กิโล ก็ระยะทางนะครับ วนเวียนนะครับ ก็ประมาณ 1,000 กว่าโลแหละ หนองบัว อุบล อุบล สุรินทร์ สุรินทร์ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ อ่างทองนะครับ ไปจบอยู่ที่อ่างทองนะครับ อำเภอสามโก้นะฮะ หรือแถวๆ ใกล้ๆ ป่าโมก ใกล้ๆ วิเศษชัยชาญ แถวนั้นแหละนะครับ แล้วก็ถึงจะกลับมาทางหนองบัวคืนนะครับ บางทีมงานก็น่าจะจอดแล้ว บางทีมงานก็ยังไม่จอดนะครับ โอ้ สายจวดเถอะวะ ลอกนาครับ ถมสระ วันนี้รถวิ่ง 2-3 คันครับ <coughs> ทีมงานเริ่ม ไปทางอื่นบ้างแล้วนะครับ เจ้าหนึ่งก็ไปเครื่องเสียงเวที อีกเจ้าหนึ่งก็ไปทางขี้อ้อยขี้มัน เจ้าหนึ่งก็ยางรั่วยางแตกโอ้ วิ่ง 5-6 คันไปมาเหลือ2 คัน 3 คัน อยู่ตรงนี้มา2 วันแล้วครับ เมื่อวานก็เอาคูสะ นะครับวันนี้ก็ลอกนาคูสะหมดแล้วครับ สวัสดีไปทางทุกทีมงานสายจกด้วยนะครับ ข้างบนเป็นลูกรัง ข้างล่างเป็นดินเหนียวครับ เจ้าของนาบอกว่าดินเหนียวดีกว่าลูกรังครับ ลูกรังนี่ทำนาไม่ได้ครับรถไถไม่กล้าไถให้ครับ ก้อนก็รู้แค่ลี เลยต้องเอาแมคโครมาลอกออกนะครับ เคยเทลอกนาเจอดินทรงดินทราย ดินพาหมูเจอดินเหนียวโดดด้องๆเลย ลูกรังเป็นก้อนเป็นก้อนเลย ปีใหม่นี้ก็จะพาลูกชายไปหาหลวงพ่อครับ หลวงพ่อยังไม่เห็นหลานสักที น้องฟอสซิล พาไปหาญาติพี่น้องทางสุรินทร์ คาซีทซื้อเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ ฮาชิว เป็นหวัดครับผม เพิ่งจะเริ่มหายนะฮะ อาการก็เริ่มจะดีขึ้นแล้ว เนื่องจากไข้มาหลายวันแล้ว ติดลูกชาย เมื่อเช้าลอกคูสะตรงนู้นครับ ตรงป่ากล้วยฮะหมดแล้ว ทีนี้ก็จะลอกนาครับตรงนี้ เพราะว่าสังเกตดูว่าเนี่ยถนนนะนี่ถนนกับนานะครับมันเท่ากันนะครับนี่ ต้องลอกนะลอกให้มันลึกลงนะเพื่อที่จะเก็บน้ำได้อันนี้มัน เก็บน้ำไม่อยู่ครับ เลยทำนาไม่ได้ข้าว ต้องรออีกแล้ว รถวิ่ง2-3 คัน เพิ่งจะได้4 คัน คันที่3ยางรั่วอีกแล้วไปอีกแล้ว มันเป็นทางวิ่งหินคลุกครับ ยางใครไม่ดีก็ มีสิทธิ์รั่วฮะ หินคลุกยัง เพิ่งเทใหม่ๆครับ ยางไม่ดีก็ทะลุเลยแหละครับ ไม่ได้ไปหากินไกลครับหากินแถวๆบ้านนี่แหละครับเสี่ยโบ๊ทนะครับ งานก็พอได้ทำครับมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้หยุดครับ มีต่อเนื่องนะครับไปเรื่อยๆ เจแฟงก็ได้ ออกรถไถมาใหม่นะครับป้ายแดงเลย MU49 นะครับคูโบต้า ยังไม่ได้จับยังไม่ได้บายเขาเลย ข้างนอกก็ร้อนอยู่ข้างในก็หนาว ไม่มีคลิปอะไรให้พี่น้องดูเลยครับช่วงนี้ อยู่แต่ในแมคโครนี่แหละ งานก็ทำมาหลายตัวอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปเลย ถ้าถ่ายคลิปก็อยู่แต่ในแมคโครแบบนี้แหละครับ เป็นเอกลักษณ์ไปแล้ว ลูกชายตอนนี้อายุได้5 เดือนแล้วครับอายุได้5 เดือนกว่าแล้ว มกราก็6 เดือนครับ วันที่12 มกราก็เข้า6 เดือน กำลังหัดพูดกำลังอ้อแออ้อแอเลยครับ ไม่มีอะไรให้พี่น้องได้ดูเลย อยู่แต่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว FC บอกว่าอาจารย์อ๊อดไม่ยอมทำคลิปให้ดู <laughs> คลิปทำก็ทำได้ครับแต่มันไม่มีอะไรให้ดูฮะมันมีแต่อย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเจองานทอยงานโหดมันๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ไม่เคยลืมนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดดูคลิปย้อนหลังกัน แล้วก็เข้ามากดไลค์ย้อนหลังนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับผม